呢個靚女。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทานข้าวค่ะ
阿婆啊，哦，佢今朝落去嗌嘢啊？
ทานข้าวกัน
唔係啊，希望夠隻唔想食魚啊！
ทานข้าว
對啊，我攞咗麥食嗱，哎呀，因為我而家落飯咁隻開啊！
你兩種香麻水啊，本來在還在大婆咧，我話做佢啲話，我瞓喺碌，我就唔地有。哎呀，你太重啊！
有嚟種嘛？
อันเนี้ยไข่ตุ๋นฮ่องกงนะคะ
我唔識啊，以下睇，我用啲蛋糕錢就上面
一追床咧，馬車床咧，你就去直接抌啊垃圾。
太長嗰啲
อันนี้
好大隻嗰啲，
我都咪大桶咩？哎呀，
อันนี้ เป็นหมูกระป๋องทอดนะคะหมูกระป๋อง
大啲係啦，
หมูที่เขาเอาไปอัดในกระป๋องอ่ะ
對啦，
我知啊，咁
你哋嗰邊
呢邊嘅唔得，你攞呢邊啊嘛，你問下嗰個人啊嘛，嗰個有個男人喺度嘅，你咪問下嗰個人咯。
อันนี้บรอกโคลีนะคะบรอกโคลี
佢大把空桶
พูดถึง เรื่องลุงพลนะคะ เราทุกคนก็ต้องให้กำลังใจลุงพลนะคะเพื่อน
腳都係水嘅，
晏晝嗰個
ๆเพราะว่า ถ้าลุงพลไม่มีพวก FC พวกเราอ่ะมันจะลำบากเนาะมัน คือขาดความมั่นใจหลายๆอย่างเพราะว่าตอนนี้เขาถูกต่อต้านหลายๆอย่างนะคะไอ้พวกเปรต พวกเนี้ย
你溝佢咯，
ชอบต่อต้าน
我話咁你溝
คือ ความอิจฉาริษยานะคะความอิจฉาริษยาเป็นเหตุ นะคะ
我你講嘢啊，
ซึ่งทำให้พวกมัน
佢你都溝唔到
ต้องต่อต้านลุงนะคะต่อต้านลุงเราอ่ะ พวกเนี้ยสารเลว
真係佢都溝唔到。
ถ้าไม่มีพวกมันนะ ก็จะไม่มีพวกเรา จริงๆ
嗰啲鋁合金啊，
วันๆมันไม่ทำมาหาแดกอ่ะ ได้แต่กัดชาวบ้านเขา กัดลุงไปวันๆหนึ่ง
100蚊
ถ้ามันไม่กัดลุงอ่ะมันไม่ได้ยอดวิวไอ้พวกเนี้ย
哦，加埋
จริงนะ
13,000，佢都係13,000度啫嘛。你都咁耐嘅？
คนเราอ่ะ อย่างที่นิดเข้ามาเนี่ยปกป้องลุงพลเนี่ย นิดก็เป็นฐานของ FC อะค่ะ เป็น FC มาก่อน ติดตามมาตั้งแต่
你
邊個同你做？
วันที่ 11 พฤษภานะคะ ปี 63 ติดตามมาจนกว่าจนเรารู้สึก เอ๊ะ แกโดนทำร้าย แกโดนกระทำ แกถูกทำร้ายนะคะ แกโดนคนใส่ร้ายป้ายสีสารพัดสารเพ
一分鐘
หาจุดดีไม่ได้เลย แต่แรกๆที่ถูกใส่ร้ายก็
你當佢一陣先，攞啲飯先啦。
ทาง ช่องทีวีต่างๆก็เหมือนช่วยนะ แรกๆก็คือช่วยนะ ก็คือก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะ สิ่งที่เขาช่วยลุงพลให้มาถึงทุกวันนี้ได้
係咪見多個人啊？
นะคะให้เป็นดาราซูเปอร์สตาร์นะคะ แต่ตอนหลังมาเนี่ย
係咪問一個人嚟嘅咩？
ก็เริ่มเพี้ยนค่ะ ทางช่องทีวีเริ่มเพี้ยน นะคะ
我見到你老闆娘叫佢做嘢，我睇邊個啫？
ตอนนี้ก็เลย
哦，咁你唔講我唔靚啊，你嗰人睇到個人咯。
มา หันมากลับโจมตีลุงนะคะ เพราะว่าก็มีเรื่องเดียวอะ
老闆娘叫佢做呢樣做嗰樣啊嘛，
ลุงไม่ให้ถ่ายทำลุงไม่ให้ถ่ายทอด
係嘛？
ลุงไม่ให้สัมภาษณ์
你一個啦，
ก็เกิดอารมณ์ไง มึงไม่ตามใจกูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
係咪做飛機啲啊嘛？
係咪幾點啊？
จริงๆอะ ถ้าคุณดีกับเขาเหมือนแต่ก่อนอะ
飯客啊嘛，
เขาก็ไม่เคยมาบอกคุณว่า เอ้ยเขาไม่ให้ถ่ายนะ คุณจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมล่ะ วันที่ลุงพลเอาไมค์มาสัมภาษณ์เองอะ คุณก็เห็นใช่ไหม
有隻琴錢啫喎，嗰度一隻琴水啦，
เขาไปนั่งอยู่กับพวกคุณอะ
我話
แล้วเขาก็เอาไมค์มานั่งสัมภาษณ์เองอะ
呢路嗰度又得，
แล้วพวกคุณก็ออกข่าวเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างดีเลยอะ
14,000蚊到大嚿，
คุณลองนึกถึงสิ
呢個啊？
แล้วคุณจะไม่ให้เขาโกรธได้ไงล่ะสิ่งที่คุณทำกับเขาอะ
即係我哋嗰度啊？哦，做咩啊？
สิ่งที่คุณทำกับลุงพลน่ะ
嗌叫你做啊？
คุณทำอะไรเขาบ้าง
你同佢唔識做，唔好做喎。
ใช่ไหม บล็อกโคลี่นะคะ
肯定啦，你呢啲做咁辛苦，時間冇停又冇得休息。
多幾千蚊啊，嗰度少幾千蚊。
你加埋強積金都有，你冇65萬？你個政府幫你買強積金嘛？你加埋強積金咪有14,000幾萬五咩？幾千啊！
หัดสงสารลุงกันบ้าง ลุงอ่ะน่าสงสาร
你都將冇啦。咁你呢度
ทุกวันนี้แกก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะ
呢度做飯。
มีแต่ไอ้พวกโรคจิต ชอบไปกล่าวหาว่าร้าย สันดานไม่ดี
自己人哋幫你送咗去邊度咧？佢肯定知道係你㗎啦。
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนจะออกไปไหน จะไปเช็ดมือ จะไปทำหาส้นตีนอะไรก็ไม่ได้ แม่งจ้องจับผิดไอ้สัตว์
我要講咩夾
唔要講啊！
มันเกินไปอ่ะ
你做咩講啊？
สำหรับความคิดของหนูนะ
佢擺喺河啦，呢個咁。
ได้ตา 你搞好了的，自己人用的落嚟。
อีต้าตัวหนึ่งนะมึงอะ สันดาน หาแต่เรื่องเขาอะ มึงไม่มีคอนเทนต์ส้นตีนที่อะไรเลยมึงก็มาเล่นแต่ลุง แม่งวันๆโพสต์อยู่หน้าเฟซมึงอะไอ้ห่าโพสต์อยู่
我未乜話講，
โพสต์ออกมาโพสต์ออกมาเอาเข้าไปเล่น
我咩菜啊？
大叫我
佢椰菜，佢又瓜。
哎，我唔該晒，係
ไม่มีอะไรที่จะทำ
我話俾人
เล่นงานเขาตลอดเวลา อีห่าเนี่ย
錢就得你錢唔得咪錢賺嚟
มึงต้องจัดทุกวันจัดวันเดียวไม่ได้หรอกมึงต้องเล่นเยอะๆ
錢賺就係我有嘛，你個我又
ไม่รู้จักสงสารครอบครัวเขาเลยอีอ่ะ
跟佢又夾話啦，
เป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะนะเป็นแบบนี้แหละห้าวๆเถื่อนๆ
你有嘅嘛？
จะถามว่า หนูจริงใจไหม หนูจริงใจนะ หนูรักลุงพลนะรักป้าแตนรักครอบครัวชัยวิภา ที่หนูเห็นเขาถูกกระทำแบบเนี้ย มันเกินไปอ่ะ
这个要还有。
เพื่อนๆทานข้าวยังคะ
我成日都喺嗰度坐住，我都唔知佢休息啫嚇。啊！你條友仔，你真係
还
ลุงนั่งศาล เห็นลุงแล้วแบบ แกก็ว่าท้อเนาะท้อในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตแก
但係講真啦，唔做就假
ใช่ไหม
但係你講你冇做人辛苦就正經嘅，冇錢人辛苦工作，你話唔做嘢就假嘅咯，係嘛？
ชีวิตแก
我做咁辛苦嘅工，
เขาสร้างให้เกิดมา
係嘛？
ในรากฐานแบบนี้ แกก็ต้องสู้ต่อไป แต่ว่าแกก็ต้องมีพวกเราด้วย และไอ้คนที่ต้องมาทำร้ายยูทูบเบอร์ มึงก็ฝันไปเถอะ เพราะมันไม่มีใครยอมให้พวกมึงมาทำร้ายหรอกจะบอกให้
啊，
我有个鸡人不能亮。
唔該。
วันวันหนึ่งอะ
好樣就有後20個，係講7、8隻啊，
มีอย่าทำร้ายเขา หาแต่แนวเรื่องเขา